อย่างนี้ เพราะฉะนั้นโลกทัศน์ในพุทธศาสนา จึงไม่ได้เพ่งท่านผู้สร้างข้างนอก ไม่ได้เพ่งว่าเป็นโอกาสโลกมันจะมีวิวัฒนาการมาอย่างไรแต่เพ่งมาที่โลกคือชีวิตแต่ละดวงแต่ละดวงเนี่ยว่าชีวิตนี่มีวิวัฒนาการมาอย่างไร แล้วก็จะดับ การวิวัฒนาการของชีวิตลงด้วยวิธีอย่างไร เพราะชีวิตวิวัฒนาการไปก็มีแต่ความทุกข์ชีวิตความเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์ต้องหาทางดับทุกข์ดับทุกข์ก็ต้องดับอวิชชาจะภวะตัณหาจะเท่านี้โลกก็ดับโลกเกิดก็ที่นี่โลกดับก็ที่นี่เพราะเหตุนั้นโบราณท่านจึงตั้งเป็นกระทู้ธรรมบอกว่า ขึ้นทางไหนก็ต้องลงทางนั้นเกิดทางไหนก็ต้องดับทางนั้น เหมือนกับไฟ ไฟดับเรากองไฟลุกโพลงโพลงที่นี่เราจะไปดับไฟว่าไปดับไฟที่ตะวันออกไม่ได้ล่ะเอาน้ำสาดไปทางทิศเหนือก็ไม่ได้ ไฟดับที่ไหนก็ต้องดับไฟที่ตรงนั้นแหละ จะไปดับไฟทิศโน้นทิศนี้ไม่ได้ เราขึ้นต้นไม้วิธีจะลงจากต้นไม้ก็ต้องลงมาทางเก่า ลงมาขืนกระโจนมาขาแข้งหักเลยดีไม่ดีตาย ผิดทาง วิธีจะลงจากต้นไม้ก็ต้องลงทางเก่าขึ้นทางไหนก็ต้องลงทางนั้นเกิดที่ไหนก็ต้องดับที่นั่นอวิชชาตัณหาเกิดที่นี่ก็ต้องดับที่นี่เกิดที่ปัญจขันธ์ก็ต้องดับที่ปัญจขันธ์ นี่ โบราณท่านถึงผูกปริศนาอย่างนั้น นี่ เพราะฉะนั้นวิธีการโลกจะเกิดโลกจะดับอยู่ที่ตัวเรา นี่การทัศนะในพุทธศาสนาสอนอย่างนี้ การที่พุทธศาสนาสอนอย่างนี้ทำให้ได้เปรียบศาสนาอื่น คือศาสนาอื่นน่ะเมื่อไปเพ่งข้างนอกแล้ว ทุกข์ก็ดับไม่ได้กิเลสก็ดับไม่ได้อย่างมากก็เป็นเพียงแต่ว่าสร้างความหวังอย่างลมๆแล้งๆว่าเราอ้อนวอนพระเจ้าไปภักดีพระเจ้าไปตายไปแล้วจะไปขี้ข้าบริวารพระเจ้าบนสวรรค์ คิดอย่างนั้นนะฮะ นี่ แต่ทางพุทธศาสนาเราศาสนาพุทธนั้นที่มีศาสนาแห่งเสรีภาพ ทั้งทางกายทางใจ ศาสนาที่เป็นเทวนิยมน่ะเป็นศาสนาระบบทาส สอนระบบทาสคือสอนให้คนนี่นะเป็นทาสของพระผู้เป็นเจ้า ไม่เคยมีในศาสนาเทวนิยมที่สอนว่า ถ้ามนุษย์เราทำความดีถึงขนาดแล้วจะเป็นพระเจ้าองค์ที่สององค์ที่สามไม่มีไม่เคยปรากฏ อย่างดีก็เป็นเพียงขี้ข้าพระเจ้าคนใช้พระเจ้าบริวารพระเจ้าบนโน้น ไอ้ที่ว่าจะมีฐานะเสมอพระเจ้าไม่มีเลย มีไม่ได้ขืนมีหาว่าเป็นกบฏ ขืนมีก็หาว่าเป็นพวกซาตานเป็นพวกยักษ์พวกมารเป็นศัตรูกับพระเจ้า นี่ขืนมีเท่านั้น แต่พุทธศาสนาเราอธิบายให้กับชาวบ้านฟังเราบอกตรงกันข้ามเลย ศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาแห่งประชาธิปไตย เป็นศาสนาแห่งเสรีภาพทั้งข้างในข้างนอกไม่ใช่เสรีภาพแต่ลมปาก ทำไมถึงว่าเป็นประชาธิปไตยเพราะว่า ถ้าใครอยากจะเป็นพุทธเจ้าก็เป็นได้ถ้าคนนั้นสร้างบารมีครบก็เป็นพุทธเจ้าได้ตำแหน่งพุทธเจ้าไม่ได้ผูกขาดสำหรับพระโคตมะองค์เดียวพุทธเจ้าตั้งในอดีตตั้งแสนโกฏปัจจุบันแสนโกฏอนาคตแสนโกฏมากมายกระทั่งมีคำว่าคังคานาทีวาโลโกปมาพุทธา คังคานาทีวาโลโกปมาพุทธา ปริมาณแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงน่ะอุปมาเหมือนหนึ่งเมล็ดทรายในแม่น้ำคงคา หมายความว่ามีมากมายเหลือเกินเรานับเมล็ดทรายในแม่น้ำคงคาไม่หมดฉันใด เราจะนับประมาณแห่งจำนวนพระพุทธเจ้าที่ตรัสไปแล้วที่กำลังตรัสอยู่ที่จะตรัสในอนาคต ไม่หมดฉันนั้นนั่นก็คือแสดงว่าพุทธศาสนานี้เป็นประชาธิปไตยแท้ ไม่ได้ผูกขาดตำแหน่งหัวหน้าไว้กับคนใดคนหนึ่งอันเป็นระบบเผด็จการ แต่ว่าใครก็ตามถ้ามีคุณงามความดีเต็มพร้อมก็มีสิทธิที่จะก้าวมาสู่ตำแหน่งผู้นำได้ ถ้าเขาเลือกขึ้นมา นี่ทางพุทธเราก็ใครถ้าสร้างคุณงามความดีบารมี30 ทัศสมบูรณ์ เป็นสทาธิกะโพธิสัตว์ก็600,000 ไข6อสงไขยแสนมหากัปเป็นปัญญาธิกะโพธิสัตว์ก็4อสงไขยแสนมหากัปสร้างมาครบบริบูรณ์แล้ว ตำแหน่งพุทธเจ้าไม่ได้หนีไปไหนเสียแกเป็นทันทีเชียว ไม่ใช่ผูกขาดไว้สำหรับใคร นี่เราบอกเราชนะศาสนาเทวนิยมแล้วศาสนาฝ่ายเทวนิยมนะอ้อนวอนแทบปากจะหักทำความดีแทบ ชีวิตจะดับเป็นได้อย่างมากขี้ข้าพระเจ้า <laughs> อยู่บนสวรรค์ไปบำรุงบำเรอพระเจ้าอยู่บนโน้น จะให้เป็นเสมอพระเจ้าไม่มี ศาสนาอย่างนี้เป็นเผด็จการ ผูกอำนาจผูกขาดได้คนเดียวนี่แต่พุทธศาสนาไม่ใช่เผด็จการเป็นประชาธิปไตยเราสอนเราอธิบายได้นี่ชี้แจงลักษณะประชาธิปไตยในพุทธศาสนา ตอนนี้มองในแง่ของความทุกข์การที่ไปเกิดบนสวรรค์เป็นขี้ข้าพระเจ้านั้น ทัศนะของชาวพุทธเราสวรรค์ก็ยังเป็นไม่มีความหมายนี่ สวรรค์เนี่ยยังอยู่ในวัฏฏะไม่ประเสริฐ เพราะฉะนั้นมีผู้มาถามพระพุทธเจ้าบอกว่าใครหนอใครเล่าที่เป็นผู้ประเสริฐสุดในโลกนี้กับทั้งเทวโลกพระองค์ตรัสบอกว่า วิชาจรณะสัมปันโนโซเสโทเดวมานุเส ผู้ที่ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ผู้นั้นแหละเป็นผู้ประเสริฐสุดในหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย คือตรัสเป็นกลางๆไม่ได้บอกว่าเทวดาประเสริฐกว่าคนหรือพระเจ้าประเสริฐกว่าคนไม่พูด ทรงตรัสว่าใครก็ตามจะเป็นเทวดาก็ตามจะเป็นมนุษย์ก็ตาม ถ้าถึงพร้อมในวิชาและจรณะ วิชาคือความรู้จรณะคือประพฤติตามความรู้ที่ตัวรู้ได้ ผู้นั้นแหละ ที่เป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งปวง นี่ลักษณะอย่างนี้พุทธศาสนาเป็นมนุษยภาพนิยมและเป็นปฏิฐานนิยมซึ่งศาสนาอื่นไม่มี เป็น humanism ฝรั่งเขาเรียกว่า humanism เป็นมนุษยภาพนิยมแล้วก็เป็นปฏิฐานนิยม เป็นประจักษ์นิยม คือแทนที่จะไปเอาความดีความงามไปไว้ให้กับพระเจ้าพระเจ้าเองก็ไม่เคยปรากฏในตำนานศาสนาเหล่านั้นว่าไปทำความดีอะไรมาถึงได้เป็นพระเจ้า คนเราจะมีฐานันดรตำแหน่งสูงขนาดนั้นน่ะมันก็มีประวัติสิว่าไปทำคุณงามความดีอะไรมาเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหม เนี่ย เราลองไปถามเขาสิว่าพระเจ้าเขาน่ะเคยมีประวัติทำความดีอะไรมาบ้างมีไหม มีบ้างไหมอยู่ๆก็มาสร้างโลกขึ้นมาและประวัติที่พระเจ้าองค์กว่าจะได้เป็นพระเจ้าน่ะทำความดีอะไรมาบ้างอยากจะรู้ถึงได้ฐานันดรตำแหน่งสูงอย่างนี้ ไม่มี นี่เพราะฉะนั้นศาสนาฝ่ายเทวนิยมน่ะเขาบอกว่าพระเจ้านี่แหละประเสริฐสุดคนนี่ประเสริฐสู้พระเจ้าไม่ได้ แต่ไม่ปรากฏว่าพระเจ้าได้ทำคุณงามความดีอะไรมาก่อน พอมาประเด็นปัญหานี้มาถึงพุทธศาสนาเข้า พุทธศาสนาเราแทนที่จะไปตัดสินความประเสริฐอยู่ที่มนุษย์หรืออยู่ที่เทวดาคือพระเจ้า กับ ตัดสินอยู่ที่ความรู้กับความประพฤติว่าใครมีความรู้และประพฤติตามที่ตัวรู้ได้ผู้นั้นแหละประเสริฐสุดยิ่งกว่าพระเจ้าและมนุษย์ อันนี้ เราจะหาศาสนาที่ให้ความยุติธรรมอย่างนี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ใช่ศาสนาไม่ใช่ประเสริฐเพราะเหตุที่ว่าแกเป็นพระเจ้าไม่ใช่ประเสริฐเพราะความรู้ความประพฤติต่างประพฤติดีด้วยดีตามที่ตัวรู้ดี